รู้สึกประทับใจเขาดีช่วยเหลือคนยากคนจน ก็ชื่นชมหมอเขาว่าเขาก็พูดจาใจดี ทำให้ทุกคนที่คนยากคนจน เขาไม่รังเกียจ คนที่ยากจน ขอบคุณคุณหมอมากๆนะ
เนื่องในโอกาสครบรอบ 85 ปีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ทางผู้บริหารของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยนำโดยท่านผู้อำนวยการรองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมนะครับ ก็ได้ปรึกษากับท่านอธิการบดี รองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ ว่าเราอยากจะทำโครงการที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนนะครับ ในส่วนของการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าและข้อสะโพกเทียมนะครับ เราได้เริ่มโครงการตั้งแต่วันธรรมศาสตร์ประมาณ 10 ธันวาคม 2562 พบว่ามีผู้ป่วยที่มีข้อเข่าและข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยประมาณ 85 ราย แต่เนื่องจากมีผู้ป่วยบางรายที่ เขามีข้อเข่าเสื่อมสองข้าง เราก็ได้เปลี่ยนผิวข้อเข่าให้ทั้งสองข้างเลย เราได้ทำการเปลี่ยน ผิวข้อเข่าข้อสะโพกเทียมไปทั้งหมด 100 เข่าครับ
ตอน ที่นั้นทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ มันปวดค่ะ ปวดแล้วก็นั่งแล้วไม่อยากลุกค่ะพอลุกแล้วมันเจ็บ ทีนี้พอมาผ่าขึ้น ก็เดินดีขึ้นก็ทำงานได้อย่างปกติอย่างเก่าอะค่ะ ดีขึ้นจะว่า 100% ก็ได้ค่ะ งานบ้านทำได้ทุกอย่างค่ะ ถูบ้านหุงข้าว กวาดเดินบ้านอะไรไงคะแล้วก็ทำห่อหมกเลยค่ะ ค่ะขอขอบคุณโครงการนี้ค่ะ ที่ว่าป้าได้มาผ่าที่นี่ค่ะ ถ้าไม่ได้มาผ่าที่นี่ป้าก็ คงจะยังไม่เดินได้หรอกค่ะ แล้วมาที่นี่เสร็จทีเดียวเลยค่ะ ไม่ถึง10 วันนะคะป้าเดินได้เลยอะค่ะ
ปวดขาแล้วก็เข่ามันชนกันค่ะหัวเข่าชนกันเอียงมาก แล้วก็มีอาการปวด ยืนนานไม่ได้ค่ะเดินนานไม่ได้ พอเรานอนก็ปวดเดินเนี่ยไประยะประมาณหนึ่ง ไม่ถึง1 ครึ่งกิโลก็ปวดแล้ว ก่อนจะมาผ่านี่เขาก็แนะนำให้เดินให้ดู สัก รอบสองรอบ แล้วเขาก็ถ่ายเอ็กซเรย์ แล้วก็สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผ่าเลยค่ะ หลังการผ่าตัดรู้สึกดีค่ะนอนก็ไม่ปวด รู้สึกดีมากเลยอะนอนไม่ปวด แล้วก็ยืนก็ไม่ปวดนะแต่ตอนนี้มันยังตึงๆอยู่มันเพิ่งจะระยะไม่กี่วัน นอนอยู่ที่นี่ก็ พยาบาลก็ดูแลดีค่ะ คุณหมอก็ดีมาก แล้วก็ประทับใจมากเลยทำให้แบบคนที่แบบมีรายได้น้อยนะคะได้ผ่าตัด แล้วจะทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยไม่ต้องเป็นภาระกับลูกกับหลาน ก็อยากให้มี โครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เราพบว่าใน ผู้ป่วยประมาณ 80 กว่าคนนะครับ ประมาณ100 เข่าที่เราได้ผ่าไปเนี่ย บางส่วน ก็เป็นผู้ป่วยที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานั่นเองนะครับ มีผู้ป่วยรายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นยามของโรงพยาบาลเอง ก็พบว่าเขาเดินขากระเพกนะครับ ขาของเขาเนี่ยพบว่ามีลักษณะของเข่าข้อคือขาบิดออกนอก เวลาเดินเนี่ยขาก็จะกระเพกแล้วก็ขาสั้นกว่าอีกข้างหนึ่ง เมื่อเขารู้ว่ามีโครงการนี้นะครับ ก็ได้มารับการผ่าตัดนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยกลับไปมีขาที่ตรงดังเดิม และก็สามารถปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคนไข้อีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งเป็นคุณยาย ซึ่งท่านมีข้อสะโพกหักมาเป็นเวลา 10 กว่าปี และมีข้อเข่าเสื่อมมาก ก็มารับการผ่าตัดทั้งข้อเข่าและข้อสะโพกในคราวเดียวนะครับ ก็พบว่าสามารถทำให้กลับมาเดิน ได้ดีขึ้นมาก จากที่ เดินไม่ไหวมาเป็นเวลา 5-10 ปีนะครับ ซึ่งคุณยายก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็ทางครอบครัวคุณยายก็มีความสุข เพราะว่าคุณยายก็สามารถกลับมาช่วยเหลือตัวเองได้ครับ